วิธีทำให้คนแห่มาดูคลิปเราใน TikTok ทำยังไงจนยอดเป็นล้านวิว คลิปนี้ครูพีทจะมาเฉลยกันค่ะ หลายๆ คนเนี่ยอยากรู้เทคนิคการทำคลิปใช่ไหมคะ แล้วหลายคนก็ทำคลิปมานานแล้ว แล้วยอดเนี่ยยังไม่แตะล้านสักที ครูพีทเอาเทคนิคมาบอกค่ะ เขาเรียกว่าเทคนิคการใช้คำล่อคน ทุกคนรู้ไหมคะว่าถ้าคุณไม่มีทักษะการใช้คำล่อคนเนี่ยหรือว่าดึงดูดความสนใจของคนเนี่ยไม่ว่าเนื้อหาในคลิปวิดีโอคุณจะดียังไงเนี่ยครูพีทบอกเลยนะว่าโอกาสที่เขาจะหยุดดูคลิปคุณเนี่ยยากมาก แต่ถ้าคุณรู้จักการใช้คำที่ล่อคนเนี่ยทำให้เขามาดูคลิปคุณเนี่ยโอกาสที่คุณจะทำคลิปล้านวิวเหมือนครูพีทใน TikTok เนี่ยก็ไม่ยากเลยค่ะ และคำที่ครูพีทใช้แล้วทำให้คลิปครูพีทเนี่ยแตะล้านวิว วันนี้ครูพีทให้ 2 คำค่ะ คำแรกคือคำว่าอย่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อย่าเล่น TikTok เด็ดขาด ถ้าคุณไม่รู้เรื่องนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ทำยอดวิวให้ครูพีทเนี่ยมากกว่าล้านวิวค่ะ 2 ค่ะคำว่าวิธีจุดๆๆค่ะ วิธีแล้วตามด้วยธุรกิจหรือสินค้าที่คุณขายอยู่ เช่น วิธีเอารูปมาต่อๆกันแล้วใส่เพลง คุณเชื่อไหมคะ คลิปแบบนี้2 ล้านกว่าวิวค่ะ ดังนั้นถ้าคุณรู้หลักการใช้คำในการดึงดูดคนหรือล่อคนมาดูคลิปคุณเนี่ย คลิปคุณก็จะกลายเป็นคลิปล้านวิวได้อย่างแน่นอนค่ะ แล้วแน่นอนทุกคนคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้แล้ว ใครที่อยากปั้นช่อง TikTok แบบครูพีทนะคะ จากผู้ติดตาม0คนสู่ผู้ติดตาม 200,000 คน ครูพีทให้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่แอบดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ พิมพ์ว่า 79 ค่ะ แล้วคลิกลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ คุณจะได้เรียนคอร์ส TikTok กับครูพีทนะคะ แล้วอีก 4 วิชาเทคนิคลับค่ะ ทั้งหมด 7,900 คุณเรียนแค่ 79 บาทค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ